ชวลิตอีกแล้วนะครับผม เคมาไลฟ์คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมก็ยังมีพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับก็เกิดเพื่อนเพื่อนฟังแล้ว <laughs> ยังมีติดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมันยังตื่นเต้นอยู่นะครับยังอาจจะไหลยังไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นนี่เขาไหลลื่นเลยเคไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่ แต่วันนี้เคมีรถมาแนะนำ2คันนะครับเอาใจวัยรุ่นเลยเป็น Mazda 3 ทั้ง2คันเลย Mazda 3 2คันนี้เป็นตัว4ประตู1คันแล้วก็เป็นตัว5ประตู1คันนะครับผมคันนี้เป็นตัว5ประตูคันนี้เป็นตัว4ประตูนะครับผม เจ้าคันนี้นะครับ5ประตู ราคาของเขาอยู่ที่ 388,000 รถปี 2018 นะครับผมคันนี้ปี 2018 ราคา 388,000 คันนี้ ปี 2019 เลย 2019 นะครับ 2.0e นะครับเป็น4ประตูราคา 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาทรถเท่ๆแบบนี้เอาใจวัยรุ่นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเคขอแชร์ไปให้เพื่อนๆก่อนนะครับที่เคไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ Mazda สองคันนี้ น่าจะเป็นรถเดิมๆเลยนะฮะรถเดิมๆเลยรถสีเดิมได้สีบรอนซ์เงินได้แม็กขอบ 18 ด้วยแม็กขอบ 18 นะครับเป็นสีดำด้านนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับผมเอาใจวัยรุ่นเลยจัดมาให้วัยรุ่นเลยครับคันนี้นะมาดูข้างหลังกันนะครับ ดูข้างหลังเลย ไม่ต้องวนแล้วครับวันนี้เรามาไวไปไวเคมไวนะครับภายในตัวนี้ได้เบาะหนังนะครับเบาะหนังดูแลรักษาง่ายเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ข้างหลังนี่กว้างขวางมากๆเลยนะครับผม เก็บสัมภาระได้เยอะเลย มีเครื่องมือยางอะไหล่ครบๆเลยนะครับเบาะหลังนี่พับได้นะครับสำหรับสมมุติว่าไปกัน2คนนี่เก็บของเพิ่มได้อีกนะครับผม เก็บได้เยอะมากๆ ดูครับ กว้างแค่ไหนนอนได้เลยนะครับลองดูโครงสร้างน็อตยึดฝากระโปรงท้ายนะครับไม่ขยับเลยนะครับคันนี้ รอยอาร์คเดิมๆนะครับรอยซีลกาวเดิมๆนะครับผม เอาไปเลยเพื่อนรถดีๆแบบนี้รถเกรด A แบบนี้ที่รถบ้านคุณชาวลิตเท่านั้นนะครับผม ใครดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นมาซื้อกับเรานะครับมาซื้อกับรถบ้านคุณชาวลิต กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองเลยนะครับมาดูภายในหน่อย ดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยได้ multifunction นะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับแต่ตากล้องเห็นตั๊กแตนหน่อยชี้เลยครับนึกว่ามีอะไร คันนี้ไมล์เท่าไหร่ฮะ ไมล์ 157,000 กิโลแท้ๆนะครับ รถเรารับประกันไมล์แท้นะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันตัวถังแท้ๆรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมว มาดูรอยอาร์คนะครับที่เคอยากให้ดูนะครับว่ารถเดิมๆรอยอาร์คเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับช่วยแชร์กันไปช่วย save กันไปเก็บให้ ครอบครัว คนที่รักคนที่เพื่อนๆที่กำลังซื้อรถมือสองดูนะครับ แนะนำให้เขานะฮะว่ารถดีๆมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับรถไม่มีชนรถไม่จมน้ำต้องเป็นแบบนี้นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุต้องเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อรถกับเราเนี่ยเรามีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับโอนได้ 1,000,000% นะครับ ซื้อรถ เนี่ยเราต้องดูเล่มทะเบียนนะครับ ซื้อบ้านต้องดูโฉนดนะครับอย่างที่พี่ชวลิตเขาได้กล่าวไว้นะครับผม ซื้อรถซื้อบ้านต้องดูโฉนดที่ดินส่วนซื้อรถนี่ต้องดูเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนสีน้ำเงินนะครับ ภายในเบาะหนังสวยเลยไม่ขาดไม่ลอกไม่แตกนะครับผม คันนี้มาเอากันไปเลยฮะราคา 388,000 นะครับผมอันนี้ผม เดี๋ยวเคให้โปรแบบนี้ไปเลยดีกว่า คันนี้ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับคันนี้388ซื้อสดไม่เสียแวต 7% ส่งฟรีโอนฟรีทั่วประเทศนะครับคันนี้ส่งฟรีโอนฟรีทั่วประเทศนะฮะครับพี่ชวลิตไม่ให้เคให้เองครับเต็มที่ก็โดนหักตังค์ครับ <laughs> พี่ชวลิตใจดีให้อยู่แล้วครับส่งฟรีโอนฟรีทั่วประเทศนะครับคันนี้นะครับผมถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนจังหวัดใดเราจะส่ง ให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ มาดู ข้างหน้าฝากระโปรงหน่อยครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ล้อโอ้ยใส่ไม่ได้ดูตรง น็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆนะครับเนี่ยฮะจับไปไม่มีรอยคมไม่มีรอยบาดมือเลยก็คือยังไม่ได้ไขเลยฮะรอยเดิมๆเลยฮะ ซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะฮะจะมีเนี่ยรอยอาร์คเนี่ยฮะ อยู่ครบเลยเนาะรอยอาร์คตามที่เคชี้ให้ดูนะครับ save ไว้นะครับแชร์ไปนะครับให้คนที่คุณรักที่กำลังมองหารถยนต์มือสองเขาดูนะครับว่ารถดีๆรถไม่ชน รถไม่จมน้ำรถมีใบรับประกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีขับดีมากๆคันนี้เครื่อง 2,000 นะครับ ขับทันใจเอาใจวัยรุ่นแน่นอน แล้วออกรถกับเรานะฮะเราจะให้ใบรับประกันใบนี้ทุกครั้งนะฮะสำหรับ เพื่อนๆที่มาออกรถกับเรานะครับผมรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวโอนได้ 1,000,000% นะครับซื้อรถต้องมีเล่มทะเบียนนะครับเพื่อนๆถ้ารถไม่มีเล่มทะเบียนก็เหมือนเศษเหล็กนั่นเองทุกๆครั้งที่เคชอบพูดเพราะว่า ที่ชาวลิตสอนมานะครับ นะฮะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับเป็นความรู้ที่ต้องรู้นะครับต้องเรียนรู้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยซื้อรถไปจะได้ไม่ต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู4ประตูครับวน1รอบครับผมตัวนี้เป็น4ประตู SEDAN นะครับตัวนี้ได้ ยางเดิมแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะฮะขอบ16นะครับผม ยางเดิมแม็กเดิมจากโรงงานสีเต็มเต็มสีเดิมๆไม่เคยทำสีเลย แล้วก็ ยางเราได้ยางปีอะไรยางปี24เลยนะครับคันนี้ยางปี24เลย คันนี้เป็น4ประตูนะครับผม สวยเหมือนกัน4ประตูข้างหลังเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูท้ายฝากระโปรง เปิดตรงนี้โอเคเป็นปุ่มกดนะครับ แล้วก็ ไม่น้อยหน้านะครับเก็บของได้เยอะ พอๆกันเลยนะครับแต่ตัวนี้เห็นว่าพับเบาะได้ด้วยแต่ไม่แน่ใจนะฮะ ตัวนี้ก็เครื่องมือแม่แรงยางอะไรครบเหมือนกันครับผมแนะนำเลย คันนี้อ๋อโอเคเดี๋ยวเคพูดอย่างตรงไปตรงมามีเก็บฝาท้ายเก็บสีฝาท้ายมานะครับผม เก็บสีฝาท้ายมาแต่ว่าไม่ได้ชนหนักนะครับผม มั่นใจได้ครับ เก็บสีมานิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะครับ ว่ามันจะต้องมีการเก็บสีบ้าง ตากล้องใจร้อนนะครับไปข้างหน้าแล้วครับข้างหน้าของเราคันนี้มีอะไรมีพวงมาลัย multifunction เหมือนกัน ไม่วิ่งเท่าไหร่อ๋อเมื่อกี้เคลืมสตาร์ทนะครับตากล้องสตาร์ทให้นะครับขอบคุณครับ ไมล์นะครับ140,000นะครับเพื่อนๆไมล์แท้นะครับเหมือนกันครับรับประกันไมล์แท้แน่นอนครับถ้าเกิด ลูกค้าเพื่อนๆเอาไปเข้าศูนย์เนี่ย แล้วศูนย์แจ้งมาว่ามีการกอไมล์มานะครับทางรถบ้านคุณชาวลิตรับซื้อคืนนะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคา 395,000 ปี 2019 นะครับผม ถ้าเกิด ราคา 395 เนี่ยถ้าเกิดมีชนหนักพลิกคว่ำเจาะกอไมล์มาเนี่ยเราซื้อคืนราคานี้เลยนะครับซื้อคืนราคา 395,000 เต็ม 100% เลยนะครับ มาดูนะครับรอยอาร์คนะครับเราให้ดูทุกคันนะครับไม่หมกเม็ดแน่นอนนะครับผม ได้ประตูไฟฟ้า4บาน central lock ด้วยนะครับผม และที่สำคัญไอ้ตัวนี้กุญแจเป็น keyless ด้วยนะฮะ keyless คือเราพกกุญแจใส่กระเป๋าแล้วก็กดปุ่มที่ประตูเนี่ยเวลาจะเปิดเราล็อกไปแล้วเราไม่ต้องใช้รีโมทเปิดนะครับผม ตัวนี้ภายในได้เบาะผ้านะครับ ครับผม ฮะตัวอะไรนะฮะ
CX5 ตัวท็อป
CX5 SP ตัวท็อปหรือตัวท็อปเราไม่มี เรามีตัว C นะครับตอนนี้ตัวท็อปเราไม่มีมีตัว C แทนนะครับ ตัวนี้ได้เบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าคือไม่ร้อนนะครับเวลาเจอแดดแล้วไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะหนังก็คือ ข้อดีของเขาคือทำความสะอาดง่ายเบาะหนังแต่เขาจะร้อนหน่อยแต่ทำความสะอาดง่ายนะครับ นี้ได้เบาะผ้าแต่ว่าเบาะผ้า เนื้อผ้าแบบนี้ก็ทำความสะอาดไม่ยากนะครับถ้ามันเลอะไม่เลอะมากๆจริงๆมาดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องของเราคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีขับดีนะช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับ ถูกใจวัยรุ่นเลยแนะนำเลยครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับเลยครับผม ได้ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานคันนี้รถปี 2019 นะครับราคา 395,000 นะครับคันนี้ โอนฟรี โอนฟรีส่งฟรีทั่วประเทศส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับ2คันนี้โอนฟรีส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม พี่ชาวลิตไม่ให้โปรเคให้โปรเองครับเพื่อนๆมาเอากันไปเลยนะครับ2คันนี้นะครับ เคแนะนำเลยเอาใจวัยรุ่นกันเลยนะครับวันนี้สองคัน มาสด้า5ประตู HATCHBACK 5ประตูมาสด้า 3 4ประตู SEDAN นะครับ2คันนี้มาเอากันไปเลยนะครับเคแนะนำเลยรถสวยๆ เดิมๆแบบนี้อ่ะ ถ้าใครผ่อนนะครับ คันนี้นะฮะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนได้เริ่มต้นตั้งแต่3ปีถึง7ปีนะเอาผ่อน4ปีผ่อนอยู่ที่ 9,600 นะครับ5ปีผ่อนที่ 7,900 6ปีผ่อนที่ 7,000 7ปีผ่อนที่ 6,400 นะครับคันนี้นะครับส่วนคันนี้นะครับผ่อน4ปีอยู่ที่ 9,700 5ปีอยู่ที่ 8,000 นะครับ6ปีอยู่ที่ 7,100 และ7ปีอยู่ที่ 6,600 นะครับผม เอาไปเลยนะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ทั้ง2คันนะครับเอกสารในการใช้จัดไฟแนนซ์นะครับผมทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนนะฮะแล้วก็ statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับผมโชว์รูมของเราเปิดตั้งแต่8โมง ถึง6โมงเย็นใครจะมาช้ากว่านั้นมาเช้ากว่านั้น แนะนำโทรหาเคนะครับเบอร์นี้ฮะ 090-632-0320 หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับจะมีแอดมินจะมีเซลล์คอยตอบเพื่อนๆนะครับ แล้วก็บอกเลยฮะสองคันนี้รีบมาเอาไปเลยนะฮะ ตอนนี้ เป็นวิกฤตของรถยนต์มือสองนะครับ ราคาตกมากๆแล้วนะครับคันนี้จริงๆป้ายแดง อ๋อป้ายแดง833 800,000 กว่าทั้งคู่เลยวันนี้คันนี้ตกมาเหลือปี 2018 ตกมาเหลือแค่388คันนี้ตกมาเหลือแค่ 395นะฮะตกไปโอ้โหตกไป 500,000นะตกไปคันละ 500,000แล้วนะฮะ คนที่ซื้อป้ายแดงมาขาดทุนไปให้แล้วนะฮะขาดทุนให้เพื่อนๆแล้วนะฮะคันละ 500,000 เคแนะนำนะฮะ อย่าลืมนะฮะถ้าอยากได้รถดีๆรถเกรด A รถมีใบรับประกัน รับประกันให้คุณทุกช่องทางรับประกันให้คุณทุกประตูจากกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองรถบ้านคุณชวลิตก็คือพี่ชวลิตวณิธนานันท์นั่นเองนะครับส่วนเคเซลเคถ้าใครอยากให้เคดูแลนะครับโทร 090-632-0320 นะครับ 090-632-0320 เคฝาก2คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม โปรนะให้อย่าลืมนะฮะ ส่งฟรี โอนฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับ2คันนี้นะครับ เฉพาะ2คันนี้เฉพาะไลฟ์นี้นะครับใครดูไลฟ์นี้เอาไลฟ์นี้มาเปิดแล้วมาหาเคนะส่งฟรีโอนฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวแถมน้ำมันให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ตอนนี้ช่วงเช้านี้เคไปก่อนนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ